คุณผู้ชมค่ะช่วงที่แล้วนะคะพี่มิ้นได้มาเล่าให้ฟังนะคะถึงสรรพคุณของรังนกดีจริงๆแล้วได้เกริ่นมานิดๆนะคะถึงเห็ดหลินจือถั่งเช่าด้วยโอ้เดี๋ยวไปคุยกับพี่มิ้นกันต่อดีกว่านะคะว่าสมุนไพรแต่ละอย่างเนี่ยมันดีทั้งนั้นเลยแล้วอยากจะมัดรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันนี่ทำอย่างไรคะพี่มิ้นค่ะ
จะมัดรวมทุกอย่างนี้ต้องบอกเลยเอาแค่รังนกอย่างเดียวเนี่ยนะคะก็กิโลเป็นแสนแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โฮ
จริงไหมถ้าเราจะกินทุกๆวันให้ได้ประโยชน์ให้ได้คุณค่าจริงๆน่ะเดือนนึง
ค่ะ
ค่ะ
ก็นับดูเลยถ้าไปสรรหาเองก็น่าจะเป็นแสนต่อเดือนแสนบาท
โหจริง
อืม
นะ
แต่ละตัวมันไม่ได้ถูกไงพี่
ใช่และยังไม่รวมสมุนไพรตัวอื่นอย่างเช่นโสมเห็ดหลินจือถั่ง
ค่ะ
โอ้โฮ
เช่านะคะซึ่งจริงๆสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยเราเคยได้ยินอยู่แล้วสรรพคุณของเขาเนี่ยดีกับร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะแต่
อืม
ค่ะ
ว่าด้วยสมุนไพรบ้านเราจริงๆก็มีอีกหลายตัวอย่างเช่นดอกดาวเรืองนะคะ
ค่ะ อืม
โอ้
หรือว่าจะเป็นดอกดาวเรืองนี่มีประโยชน์นะ
ไม่น่าเชื่อเนอะ
ทานได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าเอา
ปลูกกันเป็นไม้ประดับ
รับประทานได้
เออ
ใช่ใช่ค่ะและที่สำคัญเนี่ยถ้าเราจะเอาสมุนไพรหลายๆตัวมามัดรวมกันที่น้องอ้อมพูดเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราปรุงไม่เป็นคัดสรรไม่ถูกสัดส่วนไม่ได้เหม็นเลยนะเอา
เราไม่รู้เลยค่ะ อ่า ค่ะ โอ้จริง
ใช่
มาต้มก็เหม็นมาก
จริงจริง
คือลองนึกว่าถ้าเอา
นะ
จริงจริง
ไปปั่นนะเดี๋ยวนี้ชอบกินผักผลไม้ปั่น
ค่ะ
เออ
คงมันคงเหม็นเขียวน่าดูนะ
ใช่ถ้าเราแบบว่า
โอ้ยแล้วกินธรรมดาล้วนๆกินดิบๆมันไม่ได้ด้วยไง
ไม่ได้ค่ะเราก็เลยมีการนะคะคัดสรรสารสกัดที่เป็นประโยชน์จริงๆเนี่ย32ชนิดเลยเอามาไว้ใน
ค่ะ
อืม
กาแฟให้เรารับประทานดื่มกันง่ายๆแบบนี้ดีไหมคะน้องอ้อม
โอ้โหดีจังเลยพี่เพราะว่า
นะ
ดี
กาแฟเนี่ยปกตินี่ทุกคนทานกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วตื่นเช้าๆ
ใช่
แต่เดี๋ยวก่อนนะ
ก็ต้องดื่มกาแฟ
เออ
กาแฟใส่สมุนไพรอะเข้าใจเคยได้ยิน
เออ
ค่ะ
แล้วพี่ให้หนูกินรังนกแยกเหรอหรือยัง
จะเหม็นไหม เออ
ไม่ใช่
ไงคะพี่มิ้น
ใช่ไหม่คือตอนนี้ต้
ไม่ใช ต้องมัดรวมสิพี
องมั่ดรวมเลยโอเค้ถ้าอย่างนั้นต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเรารู้ว่าสมุนไพรดีมาก
โอ
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นรังนกที่มินพูดถึงนะคะเห็ดลิ้นจือถั่งเช่าโสมสกัดดอกดาวเรืองซึ่งต้องบอกเลยว่าจริงๆมันมีสมุนไพรอีกหลายๆอย่างเลยที่ช่วยดูแลสุขภาพของเราได้แบบองค์รวมตอนนี้ก็เลยมี
ค่ะ
กาแฟยี่ห้อหนึ่งนะคะที่ต้องบอกเลยว่าเขารวบรวมสมุนไพรทั้งหมด32ชนิด
โอ้โฮ
ค่ะ
32ชนิดน้องฝ้ายน้องอ้อมเอามาไว้ใน
เยอะมาก
1ซองหรือว่า 1แก้วที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้กลิ่นหอมมากและเป็นกลิ่นหอมของกาแฟอาราบิก้าแท้
ค่ะ ใช่
อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกลิ่นกาแฟที่ไม่มีกลิ่นสมุนไพรรบกวน
เดี๋ยวก่อน
เป็น
เลย
พี่อ้อม
ไปได้ยังไงเนาะ
จะต้องพี่อ้อมได้กลิ่นไหมหนูได้กลิ่น
อ่ะได้ เบาอ๋อ
ไม่ได้หลอกใช่ไหม
ไม่ได้หรอก
อันนี้คือกาแฟที่มาจากในกล่องนี้จริงๆ
คุณ
ใช่ค่ะ
นะ
เคยได้ยินอย่างมากนะอย่างสองอย่างสามอย่างอะเต็มที่เขามัดรวมเข้าไปในกาแฟอันนี้32อย่าง
ฮักคอฟฟี่
ไม่
ค่ะคุณผู้ชม
คือ 32อย่างสมุนไพร
ใช่
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นสมุนไพรออกมารบกวนเลยอะ
นั่นน่ะสิ
ไม่มีค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าเราคัดสรรนะคะสารสกัดที่เป็นเกรดพรีเมียมจริงๆนะคะและที่สำคัญเลยคือความกลมกล่อมมันต้องอร่อย
ทำได้ยังไง ค่ะ
1 ต้องไม่เสียรสชาติของกาแฟ
อ่า
เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
คอกาแฟเนี่ยคือเขาจะรู้เลยแค่ได้กลิ่นก็รู้เลยนี่กาแฟแท้นี่กาแฟไม่แท้
เออใช่ จริง
เออ
นี่กาแฟสดอันนี้ไม่สด
อ่
ใช่ใช่
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคอกาแฟเนี่ยถ้าได้กลิ่นของ
า
HUG Coffee คุณจะรู้เลยนี่คือกาแฟอาราบิก้าแท้ที่หอมอร่อยและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นของสมุนไพรมารบกวน
แต่คุณบอกว่าเราไม่ควรกินน้ำตาลกาแฟไม่ใส่น้ำตาลจะอร่อยได้ยังไงจ๊ะ
และอัน ค่ะ เนี่ยคนนี้เขาจะต้องมีข้อเมเนาะแต่ก็แปะมือ
ก็เราชอบกินของ
ใช่
นิดนึง
อร่อย
ต้องปล่อย
เพราะว่า
อ่ะ
เขาเขาอยากรู้ไง
นี่ก็ชอบน้ำตาลเหมือนกัน
เออ
เขาอยากรู้
ใช่ไหมคือจะบอกว่า
อืมต้องบอกเขา
HUG Coffee เนี่ยเขาปรุงรสชาติแบบกลมกล่อมมากเลยค่ะไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราใช้สารความหวานแทนน้ำตาลนะคะเป็นซูคราโรสค่ะซึ่งรับ
อืม อ่า ค่ะ
อืม
ประทานไปแล้วคุณได้ความกลมกล่อมของความหวานแต่ไม่อ้วนแน่นอนแล้วพลังงานที่ได้นะคะ
อืม ค่ะ
0 แคลอรี่ค่ะทานแล้วไม่อ้วน
อุ๊ย
โอ้โห
คุณดิฉันชอบตรงนี้มาก
แล้วก็ไม่เสียรสชาติของ
ถูกใจ
นอกจากไม่มีน้ำตาลแล้วยังศูนย์แคลอีกเหรอคุณ
กาแฟ และที่สำคัญอย่างหนึ่งนะอันนี้เอาใจเลยสำหรับสมุนไพร32
ค่ะ
ชนิดนี่ว่าเยอะแล้วใช่ไหมยังมีวิตามินอีกอะ
หืม
โอ้โห
วิตามิน E
ค่ะ
นะคะวิตามิน D นะคะแล้วก็มีโคเอนไซม์ Q10
ค่ะ โอ้โหจริง
เหล่านี้สาวๆจะรู้เลยนะคะว่าอุ้ยมันจะได้ในเรื่องของผิวความเปล่งปลั่งและสุขภาพที่ดีและนอกจากนี้เนี่ยยังมีสารสกัดอย่างดอกดาวเรืองนะคะกระบองเพชรส้มแขกนะคะไคโตรซานแล้วก็สมุนไพรอีกอื่นๆมากมายจริงๆถ้า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
พูดวันนี้คงไม่หมด
นี้
พี่มิ้นไม่เอาไม่พูดเยอะได้
พี่มินว่า
เออ
ไหมพี่อ้อมไม่พูดเยอะ
มันเยอะไงมันเยอะเพราะว่าแบบไหนจะรังนกไหนจะถั่งเช่าเห็ดหลินจือโอ้โหสารพัดแล้วล่ะ
ขอเลย อยากได้แล้วอ่ะอยากได้แล้ว
ราคาเนี่ยมันจะโหดไหมอ่ะเอางี้ตรงๆ
อ๋อ
ต้องบอกว่าคอกาแฟเนี่ยไม่ควรจะพลาดจริงๆนะคะ
เลย
HUG Coffee เนี่ยย้ำนะคะว่าเราใส่สมุนไพรนะคะทั้งหมด32 ชนิดลงไปนะคะเป็นอาราบิก้าแท้ไม่มีกลิ่นสมุนไพรมารบกวน
ค่ะ
อืม
และที่สำคัญใน1ซองหรือ1 แก้วที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ได้คุณค่าของสารอาหารที่ร่างกายเราเพียงพอแล้วใน1วันจะทานแค่วันละ1แก้ว1ซองก็ได้หรือมากกว่านี้ก็ได้นะคะแต่1 ซองเนี่ยครบแล้วเรียบร้อยโปรโมชั่นพิเศษให้คุณผู้ชมแล้วกันนะคะเพราะว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
HUG Coffee วันนี้นะคะ32 in 1 คุณผู้ชม
ค่ะ
1กล่องที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยให้ไปเลย20 ซอง1
ค่ะ อ
ค่ะ
ซองให้ไป15
ืม
กรัมนะคะวันนี้จัดเป็นเซตแบบว่ารู้เรื่องทานแล้ว
ค่ะ
ดีต่อสุขภาพนะคะ 2กล่องราคาเพียงแค่729
อืม
บาทเองค่ะ
ค่ะ
อืม
และถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะซื้อ3กล่องก็
โอ้โฮ ค่ะ
1,090 บาทเองแต่วันนี้5กล่องคุ้มสุดๆค่ะคุณผู้ชมอยู่ด้านหน้านะคะ5กล่องแบบนี้
อืม ยังไงคะ
1,590 บาทเองค่ะแต่พิเศษนะคะเรามีถุงผ้านะคะลดโล้
เอ
อ
กร้อนสวยๆ
ย
ืมอุ๊ย
ให้ไปอีก 1ใบ
น่ารักอะเขียน
ค่ะ
นะคะ
ว่าฮักด้วยค่ะ
คุ้มสุดๆเลยหลายคนจะซื้อที่5กล่องแล้วก็ลูกค้าเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้อยู่แล้วว่า HUG Coffee เนี่ยอร่อยได้คุณค่าแล้วได้ประโยชน์นะคะแล้ววันนี้5กล่องแถมถุงผ้าคือเราให้เฉพาะรายการนี้รายการเดียว
อืม
นี
ค่ะแล้วพี่
นะคะ
่
น้องชาวมุสลิมล่ะคะทานได้ไหม
รับประทานได้เลยอุ่นใจได้เลยนะ
อ๋
พี่
คะมี
อค่ะ
มิน
เครื่องหมายฮาลาลให้เลย
บอกราคาแล้วบอกเบอร์เร็วๆจะโทรแล้วเนี่ย
อ๋อ อาจะโทรแล้วเอา
ให้
จะโทรแล้ว
หยิบสิโทรศัพท์อยู่ไหน
ได้ค่ะให้สิทธิพิเศษนิดนึงนะคุณผู้ชมนะคะต้องรีบโทรนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นนี้ให้เฉพาะรายการนี้เท่านั้นที่เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
0844559694 ค่ะให้ไว้อีก1เบอร์นะคะ 0899940394 ค่ะหรือสแกน QR Code หน้าจอก็ได้หรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะที่ HUG Coffee นะคะย้ำเบอร์โทรศัพท์นะคะคุณผู้ชม 0844559694 และ 0899949398 เหรอคะ โอเค
0393 บอกให้
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
นี่
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยนะคะ
0393
ขึ้นให้แล้ว
0899940393 ค่ะแหมพี่มิ้นขาโปรโมชั่นมันรุนแรงเหลือเกินนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่มิ้นมากๆเลย
จ้ะ
พี่มิน
นะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
บอกเล่าเรื่องราวดีๆ
ะ
ะ
เกี่ยวกับสุขภาพแล้วแบบคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรยากๆง่ายๆครบจบที่นี่แล้วนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการเช้าเล่าเรื่องแล้วค่ะเรา3คนลาไปพร้อมกันเลยนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
จะโทรแล้วนะจะโทรแล้วนะ สวัสดีค่ะ